ที่วัดพระธรรมกายนอร์ธสวีเดนนะคะ ก็ได้จัดพิธีบุพเปตพลี โดยภายในงานผู้แทนคณะสงฆ์ได้นำสาธุชน บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส โดยนำนั่งนะคะ เสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล ส่วนคณะสงฆ์ได้สวดธรรมนิยามสูตร เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้ผู้แทนสาธุชนก็ได้พร้อมใจกันถวายผ้าบังสุกุล และถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ โดยสาธุชนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็ได้ร่วมกันส่งใจผ่านพิธีกรรมทางระบบออนไลน์ค่ะ สำหรับพิธีสวดบุพเปตพลีในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้วด้วยค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะ ที่เป็นอริยประเพณีอันดีงามของชาวพุทธค่ะ